สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐมีรถสวยๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะเพิ่งปรับสภาพเสร็จนะคะ กับรถ Toyota ALTIS หนึ่งจุด หก จี ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคะ คันนี้ค่าตัวอยู่เพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่กลับสีนะคะ ตรวจสอบประวัติได้ คันนี้เรียกมาอยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่เป็นสาวกอัลติสนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลย คันนี้นะคะ ได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะ เจ็ดกไก่ขอไข่ สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะคันนี้ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลกันง่ายๆนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ ในส่วนของล้อรถนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลาง ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มรอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะ ตรงนี้ก็จะมีแตกอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเราดูแลเปลี่ยนให้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ วันที่รับรถนะคะ สภาพสมบูรณ์ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมา อ่ะขออภัย มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้เขาจะมีเส้นโครเมียมตัดผ่ากลาง จะเป็นเอกลักษณ์ เด่นๆของตัวอัลติสเลยนะคะ เป็นเส้นโครเมียมผ่ากลางนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวแถมฟิล์มให้นะคะ รถไม่ได้ติดฟิล์ม เดี๋ยวณัฐแถมให้ ใครสนใจ ติดต่อมาได้เลยนะคะ สำหรับภายในนะคะ ภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ ไมล์อยู่เพียง เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกุญแจ keyless Start มือ แอร์เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพสวยๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆเลยฝ้าสวยๆ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ เบาะสวยๆเลยแน่นๆเต่งๆตึงๆนะคะหัวน็อตซอกประตูนะสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าซื้อรถที่เพชรยนต์ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันเลยนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟให้สองลูกนะคะ ลูกค้า สวยๆ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีเบจเนาะทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ลูกค้าไฟท้ายดีดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะ โลโก้ด้านหลังนะคะ เป็นแบบโครเมียม คันนี้นะคะ หน่วยงานเขาติดกล้องหน้ากล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า สภาพพร้อมใช้เลยนะ มีกล้องหน้ากล้องหลังให้พร้อมนะคะ สภาพสวย เหลือเพียงติดฟิล์มเท่านั้นเองนะ ตัวฟิล์มเดี๋ยวณัฐแถมให้นะคะ คันนี้ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาแล้วมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะคันนี้ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่าง ไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ รถไม่เคยจมน้ำอย่างแน่นอนนะล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ขอบยางต่างๆ เดิมๆ จิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ จุดเม็ดอาร์ตบอดี้ด้านหลังกลมๆ ให้เห็นเด่นชัด รับรองว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าสนใจนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาที่เพชรยนต์นะ เรามีบริการให้ครบจบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าการส่งรถสไลด์ให้นะคะ มีให้พร้อมเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่สะดวกจะเข้ามาดูรถนะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะนี่เพชรยนต์มีรถให้เลือกมากมายหลายคันเลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนคันนี้นะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิม รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ภาษีของรถนะคะ หมดมกราปีหน้าเลยนะคะ ปี หกเจ็ด นะ ใช้งานอีกยาวๆนะคะ แล้วก็กระจกบานหน้าก็กระจกเดิมแท้ด้วยโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ คันนี้สวยจริงๆนะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ เลขไมล์น้อยๆ แบบนี้มาไวไปไวแน่นอนนะ ใครสนใจนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ โทรเข้ามา แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ เดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ การันตีให้เลยนะคะ สวยๆ ตรวจสอบประวัติได้ทุกคันนะคะ รถหน่วยงานนะคะ เขาจะมีการเข้าเช็คระยะเข้า maintenance ทุกรอบอยู่แล้วนะคะ อะไหล่เปลี่ยนศูนย์นะคะ เราตรวจสอบประวัติได้เลยนะคะ การันตีให้โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิม สีเดิมนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน คันหน้านะคะ ไม่มีคดไม่มีงอเลยนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงาน มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตด้านในเดิมๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงก็สีเดียวกับตัวรถนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสติกเกอร์มอกนะคะ ก็มีอยู่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีให้เห็นเด่นชัดนะ คันนี้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ขอบยางตรงฝากระโปรงนะคะ จิกลงไปเลยเห็นรอยเล็บนะคะ อันนี้ไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงมาอย่างแน่นอนนะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ คันนี้ สวยๆ แบบนี้ห้ามพลาดนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้ปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยราคาเบาๆนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง กับรถ Toyota ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคะ คันนี้ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ค่างวดเนี่ยตกอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ารายได้สองเท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำนะ ใครสนใจโทรมาหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส เข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะคะ บริษัทนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ